3 2 1มา
สวัสดีค่ะเชื่อกูกูว่าสนุก
เออแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
เออ เฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์นะคะหมายเลข10ค่ะของกองประกวดมิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงค่ะ
เออเมื่อวาน จบไปแล้วขวัญใจขอนแก่นมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็ดีใจมากกับน้องพีชนะคะคือต้องบอกว่าเอมเชียร์น้องมาตลอดอยู่กับน้องมา2ปีแล้วแล้วก็คิดว่าน้องเป็นคนที่มีของมีความน่าสนใจมากเขาอาจจะไม่ได้เก่งในบางด้านเช่นอุ๊ยการหาแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าอยากให้น้องอ่ะถูกค้นพบเยอะๆคือเพราะว่าแบบเก็บอาการไม่ได้เลยหนูตบมือแบบแมวน้ำเลยอ่ะตอนที่น้องได้อ่ะ
นะ
เออตบแบบ
เออ แล้วเมื่อวานหลังจากที่เราเปิดจบแบบมีดราม่า
<laughs> จริงๆเอาตรงๆนะคะหนูไม่รู้เลยค่ะจนกระทั่งหนูเข้าด้อม
มีดราม่าหลายๆอย่างเลย
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
เอมรู้สึกว่าปกติค่ะถ้าเขาไม่ตั้งความคาดหวังกับเราเขาก็จะไม่ผิดหวังลึกๆแล้วเนี่ยมันคงมีความปรารถนาดีแฝงมาด้วยแหละนะคะแต่ใดๆก็คือเอมแค่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็น blocking นะคะหรือว่าความที่เวทีมันลื่นเพราะจริงๆเนี่ยมีคนที่สาหัสกว่าเอมเยอะมากมีรองเท้าหลุดรองเท้าขาดแล้วก็ลื่นล้มหรืออะไรแบบนี้ค่ะจริงๆตอนล้มก็ไม่ใช่ตอนซ้อมก็เป็นกันเยอะอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็มีเรื่องของรองเท้าจริงๆนี่เป็นปัจจัยใหญ่เพราะว่า หลายคนส่งคลิปมาให้ดูว่าทำไมไม่เดินแบบวันนั้นวันนี้หรือว่ารอบแถลงข่าวที่ทำได้ดีคือเอ็มจะบอกว่ารองเท้าคู่นั้นมันจากเอ็มไป1อาทิตย์นะคะก่อนที่เอ็มจะเข้ากองแล้วก็เราไม่มีโอกาสหารองเท้าที่เข้าแบบ จะพูดว่าเข้าเท้าแปลกๆอ่ะมันเข้าเท้าอะแหละ คู่ที่
เหมือนรองเท้าคู่ใจที่แบบใส่แล้วแบบรู้สึกว่ามั่นใจ
ใช่ คือเรายังไม่ทันจะชินกับอันนั้นแล้วก็คู่ที่เราเอามาตอนแรกๆอะค่ะก็พังอีกก่อนวัน
ยังไม่ชิน
final เราก็ใส่คู่ที่ใส่เมื่อวานเป็นครั้งแรกแล้ววันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอีกเพราะว่าคู่เมื่อวานนะคะเหมือนพอมันไหลแล้วมันเกิดอาการรัดแล้วก็เท้าบวมเพราะว่าเลือดไม่เดิน มันมี moment ที่เอมไม่รู้สึกว่าเท้าเอมแตะพื้นหรือเปล่ามันเอียงไปทางไหนมันวางเบาหรือว่ามันวางแรง แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้เต็มที่ หนูพูดเลยว่าใจหนูสู้ที่สุด หนูอยากเดินให้ไกลที่สุด คือถึงยังไงอะเอ็มก็จะไม่ยอมล้มบนเวทีแน่นอน
นี่แหละ
ต่อให้ขามันไม่ไหวหรือว่าอะไรก็ตาม
คำตอบที่อยากได้เลย
ว่ายังสู้อยู่
ก็ยังสู้
ค่ะ คือจริงๆมันเกร็งเกร็งมากๆไปทางตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้เครียดหรือกังวลนะ เพราะตอนนั้นเรารู้สึกแค่ว่าเราทำได้ อย่างน้อยอ่ะเราต้องเดินไปถึงหลังเวทีและถึงหลังเวทีให้ได้ ก็เลยพอถึงข้างหลังก็เลยทรุดลงไปเลยแล้วก็เหมือนกลิ้งกลิ้งไปให้มันถึงบันได พี่เขาก็มาช่วยกันถอดแล้วมันก็ถอดไม่ออกเพราะเหมือนมันรัดแล้วมันม่วงแล้วอะค่ะคือรองเท้าเนื้อมันล็อกเส้นรองเท้าไปแล้วอะไรเงี้ยจะโชคดีที่เบรกนั้นหนูไม่ได้ต้องเดินเขาก็เลยหามหามไปนั่งแล้วก็อาการก็ดีขึ้นค่ะช่วยๆกันนวดแต่ว่าตอนหลังที่ออกมาเดินก็ไม่ได้แบบ เหมือนมันไม่ได้ถนัดเท่าไหร่อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเอมก็รู้สึกว่าเอมทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วเอมก็ยอมรับคำติชม
มันนอกเหนือการควบคุมเนาะ
นะคะ ใช่ คือเอมอะคิดว่าหลายคนอาจจะไม่ได้รู้ปัจจัยว่าทำไมมันเกิดขึ้น แล้วเราก็แอบเสียดายเพราะว่ามันเป็นชุดที่เราชอบมาก แล้วเราก็ซ้อมมาอย่างมั่นใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอะได้เห็นในสิ่งที่เราเคยทำได้จริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึก ว่าไงดี รู้สึกแบบ เสียใจที่อาจจะทำให้หลายคนแล้วก็คุณครูของเอมรู้สึกแบบเสียดายอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลายคนก็พาดพิงเนาะไปถึงคนที่สอนเราแล้วเราก็เสียใจเรื่องนั้น คือเราอยากให้เขาเคารพคนที่สอนเอมเพราะว่า เขาอยู่กับเอมมาตั้งแต่วันที่เอมยังไม่เก่งอะค่ะเอมเรียนเดินกับหลายคนนะแต่ก็ไม่ได้มีใครรู้ว่าเราเรียนกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่า ครูของเอมอะค่ะเขากล้าพูดตั้งแต่วันที่ไม่มีใครหวังในตัวเอมอะว่าเขาเชื่อแล้วเขา support
อืม
หนูคิดว่าสิ่งเนี้ยมันพิเศษมากๆแล้วมันทำให้หนูสามารถแบบเชื่อมั่นในตัวเองแล้วสู้ได้แม้แต่ในวันที่จริงๆแล้วเมื่อวานหนูแบบแทบเดินกลับไม่ได้วันนี้กองก็อนุญาตให้ใส่รองเท้าแตะ อืม
เพราะว่าก็มี feedback มาเรื่องเกี่ยวกับว่า
อืม
ค่ะ
หาว่าเจมส์เดินดูเกรงๆคราวนี้เราทุกคนจะได้รู้แล้วว่าที่เดิน
เหตุผลคืออะไร
เกรงเมื่อวานเนี่ยเหตุผลมันคืออะไรวันนี้ก็จะได้พูดแล้วเราก็จะได้สบายใจ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
วันนี้แฟนคลับก็จะได้รู้แล้วว่าอ๋อเมื่อวานที่เจมส์เดินเกรงเนี่ยเพราะอะไรปัญหามันมาจากอะไรโอเค
ค่ะ คือจริงๆอ่ะแฟนคลับหลายคนเขาทราบแต่ว่าช่วงนี้มีคนเข้าด้อมมาใหม่เยอะค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะได้พร้อม
อันนี้หนูก็ต้องต้อนรับนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วย ซึ่งแฟนคลับใหม่ๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราใช้ชีวิตยังไง
อ่าใช่
ฝึกซ้อมมีการเรียนหรือเปล่า
ใช่เรามา
หลายคนก็บอกว่าเชอเอมต้องเห็นความสำคัญของการเดินหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเอมก็เลยอยากจะเหมือนเล่าอีกทีผ่านทางสื่อนะคะเพื่อที่จะหลายคนเขาทราบแต่ว่าช่วงนี้มีคนเข้าด้อมมาใหม่เยอะค่ะอันนี้หนูก็ต้องต้อนรับนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยซึ่งแฟนคลับใหม่ๆเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราใช้ชีวิตยังไง
อ่าใช่
ฝึกซ้อมมีการเรียนหรือเปล่าหลายคนก็บอกว่าเชอเอมต้องเห็นความสำคัญของการเดินหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
มา
ซึ่งเอมก็เลยอยากจะเหมือนเล่าอีกทีผ่านทางสื่อนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยกันกระจายออกไปว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูโฟกัสมากๆแล้วหนูก็ซ้อมทุกวันเลยค่ะแต่หนูก็เสียดายที่วันนี้มันเมื่อวานมันไม่ได้อย่างนั้นแต่หนูหวังว่าวันหนึ่งถ้าเรายังเดินทางเป็นทีมเชอเอมไปด้วยกันเนี่ยเอมจะได้ตอบรับความคาดหวังของทุกคนแน่นอน อืม
เดี๋ยวให้เฌอเอม อ่ะขอถามคำถามหนึ่งดีกว่าคำถามปราบเซียนเลย
ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเฌอเอมมาแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเรา ไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการกลับไป
อืม
เจมจะเสียใจหรือจะมีวิธี
จัดการความรู้สึกตัวเองยังไง
จัดการยังไงบ้าง
หนูว่ามันก็ง่ายสำหรับหนูนะคะพูดถึงเพราะว่าทางชีวิตหนูก็มีแต่เรื่องไม่คาดฝันมาตลอด
อืม
จริงๆเรื่องนี้อาจจะถือว่าน้อยก็ได้ค่ะ เอมว่ามันก็คงเสียดายเฉยๆ แต่ก็ไม่น่าจะเสียใจอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันมีเรื่องที่เราสนใจมากจริงๆที่นี่ที่อยากจะเป็น representative ของจังหวัดนี้ ซึ่งเอ็มตอบไปแล้วด้วยในคำถาม final เมื่อวาน แม้ว่าหลายจังหวัดนะคะ หรือจริงๆทุกจังหวัดนั่นแหละจะมีสิ่งที่ดี เอ็มอาจจะเพียงแค่ไม่ได้รู้ข้อมูลของทุกจังหวัด แต่เอมอยากจะได้ที่นี่จริงๆนะคะ ก็คือเอมอยากทำงานกับอุทยานแห่งชาติน้ำพองค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันมองเห็นเขื่อนอุบลรัตน์ที่เป็นแลนด์มาร์คด้วย อยู่ใกล้ตัวเมืองขอนแก่นทำให้สนับสนุนคนมาเที่ยวธรรมชาติได้มากขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือ หัวหน้าอุทยานที่ย้ายมาใหม่อะค่ะ เขาเป็นคนที่ริเริ่มโรงเรียนนักเดินป่านะคะ ซึ่งสอนให้คนเนี่ยเข้าใจการอยู่กับธรรมชาติอย่างถูกต้อง ไม่ได้รู้สึก romanticize มัน หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามัน แตะต้องไม่ได้ ซึ่งสิ่งนี้มันจะเชื่อมโยงกับงานที่เอ็มทำเกี่ยวกับเรื่องคนอยู่กับป่าด้วย เราก็อยากให้คนเมืองเข้ามาสัมผัสเข้าใจการอยู่กับธรรมชาติตรงนี้มากขึ้น เขาย้ายมาจากน่านค่ะ แล้วก็โรงเรียนเองก็ย้ายมาทำโครงการที่ขอนแก่น นั่นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งหัวหน้าคนนี้จากไปโครงการนี้มันก็จะจากไปด้วย ดังนั้นเอ็มอยากจะลองทำให้ขอนแก่นเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของคนที่อยากจะศึกษาเรื่องนี้ ให้มันฝังรากลึกแล้วก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้เราเนี่ยขายข้อดีในจังหวัดได้มากขึ้น เป็นความโดดเด่น เพราะฉะนั้นต่อให้เปลี่ยนหัวหน้าอุทยานอีกสักกี่คนนะคะ ขอนแก่นก็ยังจะคงเป็นเมืองที่โด่งดังขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นจุดเหมือนเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับคนที่ชอบและสนใจเรื่องนี้ และเอ็มคิดว่าเรื่องนี้มันให้อะไรได้มากกับคนยุคใหม่คนในประเทศ แล้วมันจะปลูกฝังจิตสำนึกให้คนไทยอะค่ะเข้าใจค่ะว่าธรรมชาติจริงๆ ไม่ใช่บูชามันไว้แล้วไม่รู้จะทำยังไงกับมัน หรือรู้สึกว่าแค่อยากอนุรักษ์จากที่ไกลๆ แต่ว่าไม่เข้าใจคนในพื้นที่ เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะมันสร้างรายได้ให้คนที่อยู่กับอุทยานแห่งชาติน้ำพองทำให้ชาวบ้านอยากจะรักษาทรัพยากรเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำให้คนข้างนอกเข้าใจว่า คนที่อยู่ในป่าจริงๆอะเขาก็ไม่ได้ทำลายป่าอย่างที่ทุกคนคิดหรอก นั่นคือเหตุผลที่หนูอยากจะได้ขอนแก่นจริงๆค่ะ
อ่ะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้เฌอเอมขอกำลังใจจากทางบ้านแล้วก็ฝากให้
มาเชียร์รอบ final
ติดตามมาเชียร์รอบ final หน่อย
ค่ะ หนูก็ขอกำลังใจจากทางบ้านด้วยนะคะ พูดตรงๆว่าหนูก็กดดันแม้ว่าตอน perform หนูจะฮึบ แต่มันก็มีความกังวลในเวลาที่เราซ้อมเราอะไร เพราะหลายๆอย่างมันก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่เป็นใจกับเรา แต่หนูสัญญาว่าหนูจะทำเต็มที่ค่ะ แม้ว่าเต็มที่ของหนูอาจจะยังไม่ถูกใจทุกคน แต่หนูจะไม่มีทางยอมแพ้ต่อตัวเองบนเวทีเด็ดขาด เพราะฉะนั้นมาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ final เรา 24 นี้ค่ะ เซ็นทรัลขอนแก่น จริงๆอยากให้มาหน้างานเลยแหละ เพราะหน้างานบรรยากาศจะต่างกันมากๆนะคะ สนุกมากๆ แล้วที่สำคัญก็คือมีเพื่อนๆของหนูอีก 19 คนด้วยค่ะ ที่เต็มที่ไม่แพ้กันเลย ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามของเซมเลยค่ะ Facebook IG ด้อมหรือว่า
ค่ะ ก็ถ้า TikTok นะคะจะชื่อ Real เชเอมค่ะ Twitter ก็ชื่อเดียวกันนะคะ ถ้า IG ชื่อเชเอมเฉยๆ เพราะว่าตั้งแต่ยังไม่ดังค่ะ ก็เลยไม่มีใครถามว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า นะคะ ถ้าอยากเข้าด้อมนะคะ ด้อมของหนูชื่อทีมเชอเอมค่ะ แล้วก็ได้โล่ Super Chat นะคะ จากทาง Line Official ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็น Line เขาเรียกว่าอะไรเป็น Line Square คุณภาพนะคะ แล้วก็ได้ทั้งด้อมเก่าแล้วก็ด้อมใหม่เลย
เลิศ
ขอบคุณนะคะทุกด้อมรวมถึง inter fan ที่ support ด้วย มาเป็นทีมเชอเอมด้วยกันนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพ